สิบสอง ข้อที่ต้องรู้ก่อนอบซาวน่านะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ อบซาวน่าสามารถลดน้ำหนักได้ไหม ลดน้ำหนัก แต่ไม่ได้ลดไขมัน การอบซาวน่าจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมี ลักษณะคล้ายๆกันคือหนึ่งอบด้วยความร้อนอย่างเดียว แล้วอากาศแห้งนะ แบบที่สองคืออบแล้วก็มีไอน้ำด้วย คือบางคนก็ไปเหมือนต้ม ไปต้มหม้อในนั้นเลย บางที่ก็ใช้วิธีการใช้หินร้อนเนาะ มันก็จะเป็นอากาศร้อนแต่แห้ง ถ้าใช้วิธีการต้มเหมือนอบไอน้ำก็จะแบบอากาศร้อนบวกไอน้ำ ข้อที่สองคือว่ามันจะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อ แต่ในงานวิจัยนี้เขาบอกว่าขนาดอบซาวน่านะ แบบไม่มีไอน้ำแหละใช้ความร้อนอย่างเดียวเนี่ยจากงานวิจัยพบว่ามันช่วยคลายกล้ามเนื้อ ดังนั้นดีไหม ถ้าออกกำลังกายเสร็จไปอบซาวน่าผมตอบคำถามในคอมเมนต์ให้ คือดี เพราะว่ามันจะช่วยคลายกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันคลายตัวได้ดีนะครับ ข้อที่สามคือมันช่วยกระตุ้นหัวใจ มันเพิ่มระบบการไหลเวียน ข้อที่สี่คือมันลดอาการปวดข้อด้วย ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราไปอบซาวน่าเนี่ยมันจะทำให้อาการข้อติดตอนเช้าๆ อาการปวดข้อเล็กๆน้อยๆเนี่ยเบาลง ข้อที่ห้าคือลดอาการปวดหลัง คำแนะนำของผมก็คือ ใครก็ตามที่มีอาการปวดหลัง เอ๊ะ ไม่แน่ใจ ลองเริ่มจากการนะครับ สมมุติยังไม่อยากทานยา ลองอบซาวน่าดูก่อน ถ้าอบซาวน่าแล้วทำให้อาการปวดหลังส่วนล่างดีขึ้น การอบซาวน่าเหมาะสำหรับคุณ แต่ถ้า ลองอบซาวน่าไปแล้วหนึ่งครั้ง อาการปวดไม่เบาเลย แสดงว่าอาจจะไม่ใช่จากกล้ามเนื้อก็ได้ การอบซาวน่าไม่ใช่การรักษา แต่เป็นการบรรเทาเบื้องต้น ข้อที่หกนะครับ เขาพบว่ามันช่วยขับเกลือออกจากร่างกายดังนั้น ถ้าเกิดว่าเราอ่ะคาดหวังว่าจะผอมโดยการอบซาวน่าอาจจะไม่ผอม แต่ถ้าอยากเอาเกลือออก เอาน้ำออกจากร่างกาย การอบซาวน่าช่วยได้แน่นอนนะครับอ่ะข้อที่เจ็ดเป็นต้นไปจะเป็นข้อระวัง คือเขามีงานวิจัยแบบสองขั้วเลยนะ งานวิจัยขั้วแรกก็คือเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ ถ้าอากาศอุ่นหน่อยเนี่ยจะไม่ค่อยมีอาการหอบจะไม่กระตุ้นเสมหะอะไร แต่เขาบอกว่าในห้องอบซาวน่าเนี่ยทุกคนอุณหภูมิมันสูงกว่านั้น ดังนั้นคนที่ไปอบซาวน่าแล้วเป็นโรคหอบหืด เป็นโรคทางเดินหายใจ เป็นหลอดลมอักเสบเรื้อรังเนี่ยเราอาจจะต้องระวังว่าอากาศที่ร้อนเกินไป หรืออยู่ในห้องอบซาวน่านั้น นานเกินไป อาจจะกระตุ้นให้เกิดอาการหอบได้ ข้อที่แปดนะครับเขาบอกว่า ให้ระวังกับคนเป็นโรคหัวใจ และข้อที่เก้าให้ระวังกับคนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง และความดันโลหิตต่ำ พอเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันพุ่งไปสูงมากๆเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้หัวใจทำงานหนักตลอดเวลา ในขณะที่เราอยู่ในห้องอบซาวน่าดังนั้นก็เลยมีอุบัติการณ์ที่เมืองนอกแล้วกัน อยู่ในห้องอบซาวน่าดีๆ สักพักหนึ่งบางคนนะความดันต่ำเลย เนื่องจากเหงื่อออกเยอะแล้วดื่มน้ำไม่ทันดังนั้นใครก็ตาม อยู่ในห้องอบซาวน่าแล้วรู้สึกว่าเหงื่อออกเยอะควรจะต้องดื่มน้ำเติมเข้าไปหน่อย เพื่อไม่ให้ความดันต่ำเกินไป ดังนั้นระวังคนที่มีปัญหาเรื่องความดันสูงความดันต่ำแล้วก็โรคหัวใจนะครับ คนถัดมาคือคนที่เป็นโรคลมชักนะครับ คนที่เป็นโรคลมชักเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้สมองของคนที่เป็นโรคลมชักเนี่ยอาจจะถูกกระตุ้นด้วยความร้อนก็ได้ ดังนั้นอากาศร้อนมากระวังคนเป็นโรคลมชัก ข้อ สิบเอ็ด คือระวังคนที่ดื่มแอลกอฮอล์ดังนั้นใครก็ตามเพิ่งดื่มแอลกอฮอล์มาใหม่ๆแล้วโอ้โหหลอดเลือดกำลังขยายตัวเลยหัวใจบีบตัวอย่างแรงบางคนความดันขึ้นนิดหน่อยไปอยู่ในห้องอบซาวน่าเนี่ยความดันอาจจะพุ่งสูงได้นะครับหรือว่าบางคนเนี่ยหลอดเลือดขยายตัวมากไปหน่อยความดันอาจจะต่ำแล้ววูบได้อีกคนหนึ่งที่ระวังในการเข้าห้องอบซาวน่าคือใครก็ตามที่ช่วงนี้ประจำเดือนขาดแล้วแล้วรู้สึกว่าตัวเองน่าจะตั้งครรภ์แน่เลยก็หลีกเลี่ยงการเข้าห้องอบซาวน่านะครับเพราะว่าเวลาที่ความดันเราต่ำความดันลูกจะต่ำด้วยเวลาความดันเราสูงความดันลูกจะสูงด้วยดังนั้นคนที่เป็นสตรีมีครรภ์ไม่แนะนำให้อบซาวน่านอกจากนะครับอยู่ในการดูแลของแพทย์เฉพาะทางแล้วกันนะแต่สำหรับใครก็ตามที่อยากขับของเสียมากขึ้นโดยปกติตับของเราเนี่ยจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่ากลูตาไทโอนอยู่แล้วดังนั้นใครก็ตามที่รับประทานกลูตาไทโอนเสริมเข้าไปมันจะไปช่วยให้ตับเนี่ยขับของเสียได้ดีขึ้นนะครับดังนั้นในกลูตาไบโอเนี่ยจะมีกลูตาอยู่มีสารสกัดจากเบอร์รี่เจ็ดตัวตัวนี้เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระจากเบอร์รี่เจ็ดชนิดอยู่แล้วแล้วก็ใส่นะครับ rosehip เข้าไปนะครับใส่วิตามินต่างๆเข้าไปนะครับเพื่อช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระไม่งั้นเดี๋ยวกลูตาไทโอนก็จะเหมือนเขาเรียกโดดเดี่ยวผู้เดียวดายฉันทำหน้าที่ขับโลหะหนักอยู่คนเดียวเลยนะครับดังนั้นเราก็เอา rosehip เข้ามาช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้นเราเอาสารสกัดจากเบอร์รี่มาช่วยทำให้กลูตาไทโอนเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักคนเดียวนะครับแล้วเราไม่ใส่น้ำตาลเข้าไปดังนั้นแฟนผมเนี่ยเขาจะ ใส่น้ำแบบนี้ แล้วก็ เขย่าแล้วก็ใส่น้ำแข็งไปด้วยนะครับแล้วเขาจะพกไปทานนะครับเวลาที่เขาขับรถไปที่ต่างๆเนี่ยแทนที่เขาจะดื่มน้ำหวานแล้วทำให้หน้าแก่ใช่ไหมเขาก็ดื่มเป็นกลูตาไบโอดังนั้นกลูตาไบโอเนี่ยตอนแรกเนี่ยตั้งใจออกแบบมาให้ผมกับภรรยาเนี่ยทานกันสองคนแต่ผมรู้เลยว่านะครับหลายๆคนก็อยากได้แบบนี้ด้วยนะครับผมก็เลย ผลิตมาปริมาณหนึ่งนะครับประมาณสักแค่ หนึ่งพัน กล่องต่อล็อตนะครับดังนั้นใครที่ทานอยู่แล้วเป็นเพื่อนผมกับเป็นเพื่อนภรรยาผมนะครับโดยปกติหนึ่งกล่องเนี่ยจะมีเจ็ดซองใช่ไหมหนึ่งกล่องเจ็ดซองราคาห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับดังนั้นถ้าใครสนใจพิมพ์ห้าเก้าศูนย์ถ้าซื้อกล่องเดียวผมให้ส่งฟรีด้วยนะครับโดยปกติจะมีค่าส่งอยู่ห้าสิบ บาทแต่ถ้าใครซื้อสองกล่องนะครับสองกล่องจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ผมให้ราคาพิเศษที่แปดร้อยเก้าสิบดังนั้นหนึ่งกล่องให้พิมพ์ห้าเก้าศูนย์ส่งฟรี ถ้าสองกล่องให้พิมพ์แปดเก้าศูนย์ส่งฟรีนะครับ